ค่ะก่อนที่เราจะทำการวัดตัวนะคะเราก็ได้เชิญนายแบบกิตติมศักดิ์มาจากแผนกไฟฟ้านะคะท่านอาจารย์พิพัฒน์จ้อยเจริญนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมจำหมอสุธิดา
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็ต้องยืนฝั่งด้านขวาของผู้ถูกวัดตัวนะคะ
ครับผม
คนวัด จะเรียกว่าผู้วัดตัวนะคะส่วนนายแบบจะเรียกว่าผู้ถูกวัดตัวนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะวัดรอบคอก่อนนะคะ สายวัด เลขหนึ่งนะคะจะอยู่ที่มือขวาของเรานะคะ ด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เรา อ้อมนะคะอ้อมลูกค้ามาทางนี้นะคะ ด้านขวา วัดรอบคอนะคะฐานคอ วัดฐานคอนะคะให้มาตรงที่ลูกกระเดือกของเรานะคะ แล้วก็อ่านค่านะคะนิ้วชี้จับมือจับสายวัดไว้นะคะแล้วก็อ่านค่านะคะเราจะไม่วัดอย่างนี้นะคะ คอเสื้อเขาจะสั้น แล้วเขาจะหายใจไม่ออกนะคะค่าที่ถูกต้องต้องอยู่บริเวณนี้นะคะเท่านั้น ค่ะ ต่อไปจะเป็น รอบอกนะคะ
ตรงจบแขนไหมครับ
อยู่ยกแขนค่ะ
ครับผม
ค่ะ อ้อมเหมือนเดิมนะคะ ตรงใต้รักแร้เลยนะคะสุดเลย เอาแขนลงได้ค่ะ
ครับผม
นะคะแล้วหันหน้าไปทางกล้องนิดนึงเขาจะได้เห็นนะคะ
ครับผม
วัดพอดีนะคะไม่ต้องบวกหลวมเราจะไปบวกหลวมกันอีกตอนที่เราสร้างแบบอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูจะบอกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็อ่านค่าค่ะ สังเกตด้วยนะคะบางคนตรงใต้รักแร้ คนที่มีหน้าอกคนที่เล่นกล้ามผู้ชายส่วนใหญ่ที่หลังๆมาเนี่ยเขาจะมีกล้ามหน้าอก ช่วงเนี้ยเขาจะวัดเอาส่วนที่ใหญ่ที่สุดตรงใต้รักแร้ก็อาจจะไม่ใหญ่แล้วก็ได้นะคะ รอบอกนะคะ
ฮะ
ต่อไปจะเป็นไหล่กว้างค่ะไหล่กว้างก็คือเราจะวัดอีกด้านหนึ่งไปหาอีกด้านหนึ่งนะซ้ายมาขวาหรือขวามาซ้ายก็ได้นะคะ เอาไหล่ที่ต้องการเขาเลยนะคะ แล้วก็อ่านค่านะคะถ้าเขาต้องการไหล่ตกก็คือตกเลยถ้าเขาพอดี ถ้าอยากรู้ว่าไหล่พอดีอยู่ที่ไหนนะคะตรงปุ่มไหล่จะมีอยู่ปุ่มไหล่อยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดคนที่เขาอ้วนๆมากๆเขาจะหาปุ่มไหล่ไม่เจอนะคะให้เรารูดวาดต้นแขนนะคะวางแนบอย่างนี้นะคะตรงรักแร้เนี่ยค่ะวาดขึ้นมาเลยแล้วก็ผ่านไหล่เส้นไหล่เขาจะอยู่ตรงนี้เส้นผ่านไหล่นะคะ วาดขึ้นนะคะสำหรับคนแบบ มีอาจจะกินนิดนึงนะคะเขาจะมองไม่ค่อยเห็นปุ่มไหล่นะคะ โอเคค่ะ รบกวนหันหน้ามาทางนี้นะคะ ด้านข้างค่ะด้านข้างนะคะเราจะวัดพอเราวัดไหล่เสร็จแล้วนะคะเราวัดแขนยาวได้เลยวันนี้เราจะทำตัววัดตัวตัดแขนสั้นนะคะความยาวแขนเสื้อนะคะจากปุ่มไหล่ที่เราวัดได้แล้วนะคะ แล้วก็วัดลงมาเลยค่ะตามต้องการหรือเหนือข้อศอกขึ้นมาประมาณ2นิ้วนะคะ เป็นความยาวแขน แล้วก็ทีนี้ต่อไปก็รอบปลายแขนนะคะรอบปลายแขนก็คือเราวัดความยาวแขนอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็วัด ปลายแขนตรงนั้นเลย รอบปลายแขนวัดตามต้องการหรือ วัดพอดีแล้วก็บวก4นิ้วนะคะสำหรับแขนสั้นนะคะ จุดที่เราจะวัดต่อไปก็คือลึกเอวนะคะ ลึกเอวของผู้ชายนะคะ บางคนก็จะอยู่ที่สะดือบางคนสะดือต่ำไปนิดเราก็จะไม่เอาเราจะเอาอยู่ที่ข้อศอกนะคะอยู่ระหว่างนี้ ดูปลายข้อศอกนะคะ ปลายข้อศอกพับขึ้นนะคะเงยหน้าขึ้นค่ะอยู่ระหว่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะแล้วก็จำค่าไว้นะคะ เราจะวัดจากตรงข้างไหปลาร้านะคะเราจะไม่วัดตรงปุ่มไหล่เลยนะคะเพราะว่าเสื้อผู้ชายก็จะต่อบ่าตรงนี้ วัดผ่านลงมาเลยไปหาจุดเอว ลึกเอว แล้วก็ อ่านค่าไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะทิ้งสายวัดยาวลงไปเลย หาความยาวเสื้อนะคะ เลยสะโพกมานิดนึง นะคะหรือให้ถึงข้อมือนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็อ่านค่าไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะวัดตัวตัดเสื้อสำหรับผู้ชายง่ายนิดเดียวมีไม่กี่ขั้นตอนนะคะ